สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่ติดตามรับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ ฝาก คลื่นเสียงอิสลามไว้ในอ้อมอกดวงใจของพี่น้องด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเปรียบเสมือนญาติสนิทมิตรสหายพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็จะต้องได้ยินเสียงอิสลามตลอด ผมเคยเจอโต๊ะท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าอาจารย์เนี่ยอยู่ข้างหูฉันตลอดเลย ฉันก็บอกไปอยู่ข้างหูยังไงล่ะอาจารย์หัดยายาบอกก็นี่ไงเอาวิทยุแนบหูไว้ตลอดเลยอย่าอย่าอย่าใกล้มากนะพี่น้องเดี๋ยวหูมันจะอื้อ เอาเอาพอดีพอดี แต่ถามว่าทำไมต้องฟังเสียงอิสลามด้วยล่ะก็เสียงอิสลามมีแต่เรื่องศาสนาพี่น้อง ฟังแล้วมีแต่กำไรชีวิตมีความสุขฟังเรื่องศาสนาอัลลอฮ์อาจารย์เอ้ย ชีวิตเราไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง ถ้าไม่ฟังศาสนาแล้วจะฟังอะไรอ่ะ ยิ่งไม่ฟังศาสนาใจก็ยิ่งวุ่นวายพี่น้องวันๆหนึ่งคิดแต่ดุนยา นะพอเงินเข้าบัญชีติ้งหนึ่งก็ยิ้มเวลาเงินออกบัญชีก็ร้องไห้เศร้า แล้วตายไปแล้วทำยังไงพี่น้องไอ้เงินในบัญชีเราเนี่ยมันไม่ตามไปหรอกมันเป็นมรดก ให้กับลูกหลานเรานั่นแหละ แต่บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวลูกหลานก็จะทำบุญไปให้รู้ได้ไงพี่น้องกี่มากน้อยแล้ว พอตายเท่านั้นแหละพี่น้องไอตอนไม่เป็นไอตอนไม่ตายเนี่ยยังรักกันดีพอตายเท่านั้นแหละทะเลาะกันเละเทะไปหมด เห็นมาเยอะแล้วพี่น้องคนรวยเนี่ยอย่าให้แต่เงินนะครับให้เงินเนี่ยอันตรายพี่น้อง เพราะเงินถ้าไม่มีศาสนานี่เละ ออกนอกลู่นอกทางกันหมด บางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายมุสลิมนะ มีที่หมดที่มีนาหมดนามีบ้านหมดบ้านเพราะอะไรรู้ไหม เล่นการพนัน สิ่งที่จะพี่น้องต้องให้กับลูกหลานนั่นก็คือความรู้ศาสนา ต้องให้ความรู้ศาสนาก่อนทรัพย์พี่น้องทรัพย์ท่านจะปลอดภัย ลูกหลานท่านจะปลอดภัยแต่เมื่อไหร่ที่ท่านให้ทรัพย์ก่อนศาสนายุ่งพี่น้องเพราะพอมีทรัพย์แล้วไม่ค่อยสนศาสนาจริงไหม นี่น่ากลัว นี่คือเรื่องน่ากลัว ดังนั้นหน้าที่ ของคนที่เรียนรู้ศาสนาพี่น้อง ต้องบอกต้องสอน ต้องบอกต้องสอน แล้วก็เป็นวาญิบ คนที่ไปเรียนทำขนม คนที่ไปเรียนเรื่องการบริหารธุรกิจคนไปเรียนจะเป็นศาสตร์อะไรก็แล้วแต่บนดุนยานี้เนี่ย ถ้าเรียนจบมาแล้วได้ปริญญามาแขวนที่ข้างฝาแล้วเนี่ย หรือจะใส่กรอบเอาไว้ ถ้าท่านไม่ทำ อาชีพตรงที่ท่านเรียนมาเนี่ย ก็ไม่ได้แปลกไม่ได้ไม่ได้ผิดแปลกอะไร ใช่ไหมเป็นทนายไม่ได้ว่าความก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรพี่น้องก็ไม่ได้ตังไปตรงนั้น ไปเรียนทำคุกกี้มาเบื่อ ไม่อยากทำขายหรอกเรียนเอาเอาแค่วิชาเท่านั้นแหละ แก้เซ็ง ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง แต่ถ้าเป็นเรื่องศาสนาเรียนแล้วไม่สอนไม่บอกเนี่ยอันนี้อันตราย ไปเรียนจบมาอย่างดีเลยอัลลอฮ์ไอตอนไปเนี่ยคนก็ยัดตังให้อะ รู้ว่าจะไปขึ้นเครื่องบินไปเรียนศาสนาใช่ไหม ให้มาแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันถามว่าเขาเนียดเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อให้เรากลับมาสอนศาสนานั่นแหละ ดังนั้นอย่าไปคิดเรื่องอะไรเยอะเรื่องอะไรนะ ไอ้ไอ้เรื่องที่จะไปหาประโยชน์เข้าตัวเองอย่างเดียวต้องให้กับสังคมด้วยก็คือให้ความรู้ศาสนา แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทำงานศาสนาจะไม่มีเงินใช้นะพี่น้อง บางคนบอกอาจารย์อาจารย์มีเงินใช้ไหมเนี่ย มีอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องก็ช่วยกันให้กัน นะ พอรู้ว่าอาจารย์ก็มีภรรยามีลูกมีค่าใช้จ่ายก็ต้องช่วยกันให้กันแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตั้งเป็นเป็นอะไรเป็นเลทเป็นเหมือนกับเงินเดือนเนี่ย แต่เขาก็จะให้เป็นอะไรเป็นซอดาเกาะห์มาแล้วแต่จะให้ มากก็อัลฮัมดุลิลละห์น้อยก็อัลฮัมดุลิลละห์นี่ริสกีมันอัลลอฮ์ มาจากอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลยซอดาเกาะห์ เพราะไม่ได้เรียกไม่ได้ตั้ง ดังนั้นคนที่เรียนศาสนาแล้วก็เก็บเอาไว้ในท้องอย่างเดียวเก็บไว้ในพุงอย่างเดียวไม่เคยสอนไม่เคยบอกเลย แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ไม่บอกไม่เตือนมัสยิดที่อยู่ในที่บ้านอยู่ในหมู่เก็มก็ไม่เคยที่จะ แอะสักนิดหนึ่งที่จะสอน ที่จะบอก อันตรายพี่น้องทำไมอ่ะเพราะนบีบอกเอาไว้ว่า จากอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบัลลีกูอันนีวะลาอายะห์นบีบอกว่าท่านทั้งหลายจงเผยแพร่ สิ่งที่ได้มาจากฉัน ถามว่าเราไปเรียนศาสนาเนี่ยไปเรียนใด ก็เรียนเรื่องที่ได้มาจากท่านนบีก็คือหะดีษก็ดีกุรอาน นะพระมหาคัมภีร์กุรอานหะดีษ วะเลาอายะห์แม้เพียงโองการเดียวก็ตาม ถ้าหนึ่งโองการนั้นเราเป็นคนที่รู้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะรู้แค่โองการเดียวเราก็ต้องบอก ต้องเผยแพร่ต้องเผยแผ่ออกไป วะฮัดดิซูอันบานีอิสรออีละและจงรายงานเรื่องเล่าต่างๆจากบานีอิสรออีล วะลาฮารอจไม่ต้องกังวลใดๆ บางครั้งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อย่างเช่นใน ตัฟซีรของอิบนุกะซีรเนี่ย ก็มีการอ้างอิงคัมภีร์ หรือเรื่องเล่าจากบันิอิสรออีลบรรดานบีก่อนหน้านี้เนี่ยได้ไหมได้ นะเพราะอย่าลืมว่า ดีนุสซามาวีเนี่ยศาสนาแห่งฟากฟ้าเนี่ย ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่มีแค่ศาสนาอิสลามอย่างเดียวใช่ไหม บรรดาคัมภีร์ต่างๆก็ยังมีคัมภีร์จากฟากฟ้าไม่ว่าจะเป็นอินญีลซะบูร เตารอต ซุฮุฟีอิบรอฮีมวะมูซาเนี่ยซุฮุฟ ซุฮุฟต่างๆของท่านนบีอิบรอฮีมนบีมูซาต่างๆนบีมูซา เรื่องเหล่านี้สามารถที่จะเอามาเป็นหลักธรรมคำสอนได้วะลาฮารอจไม่เป็นเรื่องที่ ที่ผิดแต่ประการใดแต่นิดนึงก็คือต้องผ่านผู้รู้นะ เช่นอิบนุกะซีร เช่นคนที่มีความรู้ที่เป็นปราชญ์เป็นอุลามะที่อุลามะที่เขายอมรับนะไม่ใช่ฉัน ไปเปิดกันเองเดี๋ยวมันก็เจอไอ้ที่ไม่ถูก แต่สิ่งที่นบีห้ามเอาไว้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายก็คือการโกหกว่านบีพูด โกหกใส่นบีหมายความว่านบีไม่ได้พูด แต่เราเนี่ยไปติต่างไปอ้างว่านบีพูด แล้วก็เป็นตุเป็นตะ ก็คือเป็นการโกหกใส่นบีว่ามันกัซบะอะลัยยะมุตะอัมมิดัน และผู้ใดที่โกหกต่อฉัน อ้างว่านบีพูดแต่นบีพูดไหมนบีไม่ได้พูดโกหกใส่นบี โกหกว่านบีพูด มุตะอัมมิดัน แบบเจตนาเลยนะตั้งใจรู้ทั้งรู้อันเนี้ย ไม่ใช่คำพูดนบีก็ยังดัดแปลง เปลี่ยนแปลงใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเองพูดออกไป บิดเบือนหลักการศาสนา มุตะอัมมิดันเจตนาแบบนั้นเลย ไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากความผิดพลาด ไม่มีหนังสือแล้วฉันมีอยู่อันเดียวแต่ยินมาแบบนี้ก็เช็คแล้วก็ไม่มีรอบคอบแล้วมันสุดแค่นี้อันนี้อีกเรื่องนึงนะ อันนี้ไม่ได้เจอจากความเจตนาตั้งใจมุตะอัมมิดัน ถ้ามุตะอัมมิดันนี่คือรู้ทั้งรู้ ไม่ค้นไม่หาไม่สืบไม่เช็คให้ดีก่อน ฟัลยะตะบะวะมะกออะดะฮูมินันนาร์นบีบอกว่าจงเตรียมที่พำนักของเขาไว้ในไฟนรกได้เลย นี่อันตรายเนาะ เพราะมันไม่ทำพาคนอื่นไม่ใช่ตัวเองหลงอย่างเดียวพาคนอื่นพาเข้า เข้าคูเข้านากันหมดหลงกันหมดพี่น้อง ดังนั้น จะพูดอะไรจะพูดหะดีษอะไรจะยกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะต้องมีความรอบคอบแล้วก็เช็คให้ดีตรวจสอบให้ดี หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีเห็นไหมนี่ผมบอกที่มาด้วยเนี่ย ให้เลขไปด้วยนะ หะดีษที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซอฮีฮ์บุคอรี ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทุ่มเทความพยายามอุตสาหะเพื่อการเชิดชู กาลิมะตุลลอฮ์ ศาสนาอิสลาม และก็เผยแผ่ เพื่อให้พวกเขาได้รับธรรมนำอย่างทั่วกัน ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อันอันกะบูต อายะที่หกสิบเก้าว่า วัลลซีนะจาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานาวะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีน อัลลอฮ์บอกว่า วัลลซีนะจาฮะดูและบรรดาผู้ที่ต่อสู้ดิ้นรนในหนทางศาสนา ฟีมาลานะฮดียะ ฟีมา ลานะฮดียัน นะฮุมซุบุลุซุบุลานา แน่นอนเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขาสู่ทางของเรา เห็นยัง คนที่ยืนหยัดในเรื่องศาสนาพี่น้องอัลลอฮ์จะช่วยเหลือ นั่นหมายความว่ายิ่งมีความวิริยะอุตสาหะในการเรียนศาสนาค้นหาต่างๆเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทำให้เรา ช่วยเหลือให้ง่ายได้ในการ อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแต่ถ้าทำเป็นไม่ทองไม่รู้ร้อง ครูฉันสอนอะไรฉันก็รับหมดไม่รู้ ถูกไม่ถูกรับไม่หมดไม่ใช่พี่น้องเราต้อง ต้องมีการพยายามในการสืบหาด้วย นะ เออฟังเนี่ยฟังให้มันรอบคอบ นะครับ วะอินนัลลอฮะละมะละมะอัลมุฮซินีน และแท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่ร่วมกับผู้ที่กระทำความดีทั้งหลาย นี่คือตัวอย่างพี่น้องของคนที่ ทุ่มเทนะโดนที่เรียนศาสนาที่เขา ทำงานพี่น้องเมื่อ จบมาแล้วงานของเขาก็คือทำการเผยแผ่สัจธรรมในสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปร่ำเรียนมานะ ความรู้จะได้มีการต่อยอดนะครับ มาดูเรื่องของข้อห้ามสำหรับคนที่ไม่ได้มีน้ำละหมาดเนี่ยเราพูดง่ายๆก็มีหะดัษเล็กใช่ไหม คือไม่มีน้ำละหมาดยกหะดัษเล็กโดยการมีน้ำละหมาดก็ไปอาบน้ำละหมาด ก็คือข้อที่สองละข้อที่หนึ่งก็คือห้ามละหมาดแล้วก็ทั้งละหมาดสุนัตฟัดดูฟัดดูแล้วก็สุนัตและสิ่งที่คล้ายๆกันอธิบายไปแล้วในตอนที่แล้ว อันนี้ก็คือการตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์ตะวาฟฟัดดูสุนัตผมก็สอนไปแล้วนะมีตะวาฟอะไรบ้างตะวาฟกุดูม นี่อะไรสุนัต ตะวาฟ อิฟาดะห์ตะวาฟฟัรดูตะวาฟอุมเราะห์ตะวาฟฟัรดู นะ เอ่อตะวาฟวะดะวาญิบ อัมลานะแล้วก็ตะวาฟสุนัตทั่วไป เออ ต้องมีน้ำละหมาด เหมือนละหมาดนั่นแหละไม่มีน้ำละหมาดไปตะวาฟไม่ซอใช้ไม่ได้ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัตตะวาฟุบิลบัยติ การตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์นั้น อัตตะวาฟบิบัยติศอลาตุนการตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์เนี่ยศอลาตุนเหมือนกับเป็นการละหมาด นะนั่นเป็นการละหมาดวะลากินนัลลอฮะอะฮัลละฟีฮิ มันติกอ นะตะกอนี่แปลว่าพูดนะ เอ่อในคำหนึ่งเขาบอกว่า อัลลุกออาระบียะลีกอยลินาติกีน แปลว่าภาษาอาหรับนี้ เป็นหลักสูตรสำหรับคนที่ไม่ได้พูดอาหรับตั้งแต่เกิด บางทีนะฉันวันนั้นฉันไปซื้อ หนังสือมาให้ลูก ไปทำอุมเราะห์ ไปร้านหนังสือก็ไปซื้อหนังสือมุสตาวา มุสตาวาแรกเลย ระดับอนุบาลเนี่ย โอ้โห ทำไมยากจัง รู้สึกว่ายากสำหรับ เด็กในวัยนั้นนะฮะแต่ว่า พอมาดูปิดพอมาพอมาพลิกดูอ๋ออันนี้มันสำหรับเด็กอาหรับเด็กอาหรับมันจะไปยากอะไรล่ะมันพูดของมันอยู่แล้ว ต้องเวลาจะหาหนังสือเนี่ยเรียนให้กับเด็กนักเรียนไทยก็ต้องหาหนังสือที่เป็นหลักสูตรที่ไม่ใช่คนพูดอาหรับก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ศัพท์ก็จะง่ายหน่อย นะ นะครับว่านาตะกอเนี่ยก็แปลว่าพูดนะ นักตุบิลิซานก็พูดออกมา ตัวนี้แปลว่าอะไรล่ะ ตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์นั้นเป็นการละหมาด นะละหมาดละหมาดต้องมีน้ำละหมาดไหมต้องมีบัยตุลตะวาฟก็ต้องมีเหมือนกัน วะลากินนัลลอฮะอะฮัลละฟีฮิลมันติกะฟะมันนะตะกะฟะลายันติกุอิลลาบิค็อยริน แต่อัลลอฮ์เนี่ยทรงอนุญาตให้พูดได้แสดงว่าตอนตะวาฟพูดได้ไหมได้ อ่า กี่รอบแล้วถามได้นะ กี่รอบแล้ว บางคนบางทีเพลินเนี่ย อ้าว ถึงมุมฮะจารอนอัสวัดแล้วอ่าถึงมุมรุตุนยามานีร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะอย่าลืมอ่านนะอ้าวสอนได้บอกได้ อ้าว อ่าชิดชิดในหน่อย นะมันเริ่มออกไปไกลๆละ อ่าหงยีคนนั้นอยู่ไหมเนี่ยดูให้หน่อยสิอ่า พูดได้ แต่ถ้าละหมาดอยู่หันไปถามกี่รอกอะห์แล้วนี่ไม่ได้นะ <laughs> ละหมาดอยู่สงสัยเอ๊ะมันรอกอะห์ที่ไหน หันไปหามามุม เออยี่ฉันกี่รอกอะห์แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้เสียละหมาด นะมันก็มีเรื่องเล่าใช่ไหม ละหมาดกันอยู่เพิ่งหัดครูเพิ่งสอน สอนเด็กละหมาดก็บอกสอนเสร็จแล้วก็ละหมาดละหมาดเลยครูเป็นอิหม่ามเด็กสองคนเป็นมะมูม ละหมาดละหมาดกันอยู่ปั๊บไก่บินเข้าครัวพี่น้อง ไอเด็กคนนี้เพิ่งเรียนใช่ไหมล่ะ พอเห็นไก่บินเข้าครัวก็กลัวไก่มันจะเข้าไป ทำมงทำหม้อใครหล่นอาหารหล่นก็เลยกระซิบบอกไอเด็กอีกเพื่อนเพื่อนด้วยกันบอกว่าไง ไก่บินเข้าครัวแล้ว เอาไงดี ไอเด็กคนนั้นก็หวังดีก็เลยหันมาบอกเฮ้ยอย่าพูดสิเดี๋ยวเสียนะละหมาดเดี๋ยวเสียละหมาดหมดละหมาดห้ามพูดครูเพิ่งสอนเอง ไอเด็กนั่นฉลาดก็เลยบอกว่าอ้าวแกก็พูดแกก็เสียด้วยสิ แล้วแกพูดทำไมล่ะแกพูดแกก็เสียด้วยไม่ใช่ฉันเสียคนเดียว ไอ้นั่นก็บอกแกก็เสียเถียงไปเถียงมาครูเผลอพี่น้องหันมาบอกเสียทั้งคู่ ครูก็เสียไปด้วยเห็นยัง ไม่ได้ พูดไม่ได้พี่น้องพูดปั๊บเสียละหมาด นะเพราะการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เนี่ยก็คือคุยพูดกับอัลลอฮ์ อ่าในสิ่งที่ศาสนากำหนดเนี่ยอย่าไปคุยกันเอง ละหมาดเสร็จแล้วค่อยคุย ค่อยถาม แต่ถ้าขณะที่ทำการตะวาฟเนี่ยพูดได้ แต่นิดนึงนะครับนบีบอกว่า ฟามันนะตอกอสำหรับคนที่จะพูดนี่นะ ฟาลายันติกุอิลลาบิคอยริน เขาก็จงพูด ในสิ่งที่เป็นความดีเท่านั้น ดังนั้นจะอ่านกุรอานก็ได้จะดูอาก็ได้จะซิกเก็ตซิกดุลลอฮ์ได้หมดเลยนี่ความดีหมดเลยหรือจะเป็นการแนะนำหรือพูดในการบอกในขณะที่นั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันอยู่ใน แต่ไม่ใช่ นั่งคุยกันเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนเตะกันกี่บอลไอ้มันไงเมื่อคืนใครชนะใครยิงเข้าตะวาบไปด้วย อันนั้นไม่ใช่พี่น้อง อันนั้นเรื่องไร้สาระ ตะวาบเสร็จค่อยว่ากัน นะ ในหนังสือฟิกฮุลอิสลามบอกว่ายกเว้นกลุ่มฮานาฟียะห์ได้ถือว่าการทำความสะอาดเพื่อการตะวาฟนั้นเป็นเรื่องจำเป็นวาญิบ ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่ถูกต้องใช้ได้ และถือว่า ถูกต้องใช้ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดเขาเรียกว่ามักโรตารีมันความจริงมักโรตารีมก็คือฮารอมนั่นแหละตารีมเนี่ยไม่ใช่มาตันซีถ้าตันซีเนี่ยมักโรปกติทั่วไป คือมักโรนะ แต่มักโรตารีมนี่คือห้ามนั่นแหละเออต้องดูให้ดีบอกเนี่ยมักโรมักโรไหนอ่ะ มักโรตารีมหรือมักโรตันซี นี่มักโรตันตารีมแปลว่าห้าม ที่จะตอวาฟสำหรับผู้ที่มีหะดัสคือไม่มีน้ำละหมาดตารีม เพราะการตอวาฟที่บัยตุลลอฮ์นั้นคล้ายๆการละหมาดโดยตัวบทจากหะดีษที่ได้กล่าวมาแล้ว นี่หนังสือเขาอธิบายต่อ และเป็นที่ทราบกันดีว่ามันมิได้เป็นการละหมาดจริงๆและการที่มัน เป็นการตอวาฟจริงๆเนี่ย จึงชี้ขาดว่าเป็นที่อนุญาตให้กระทำได้ และการที่ตอวาฟมันก็เหมือนเสมือนการละหมาดจึงชี้ขาดว่าเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอันนี้ ในความเห็นของ ฮานาฟีแต่ว่ายุมฮูดอุลามะส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่า คนที่มีมีน้ำละหมาดแล้วไปตะวาฟเนี่ยไม่ใช่แค่น่าเกลียดนะแต่ว่าถือว่าเป็นอะไร ข้อห้ามเลยทำไม่ได้เลย แปลว่าแปลว่าตะวาฟนั้นไม่ซอ ต้องอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาตะวาฟนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องของรายละเอียดนะเราก็ยึดยุมฮูดอุลามะพี่น้อง นะ แล้วก็ไอ้คำว่าตารีมมากโรเนี่ยมาโรก็ตารีมก็ห้ามนั่นแหละ ส่วนข้อที่สามเดี๋ยวเรามาติดตามในตอนหน้าเรื่องของการจับกุรอานบางคนบอกอาจารย์ บางคนเขาก็อาจจะย้ายบ้านนะ นะหยิบแป๊บๆไม่ได้เลยหรือเจอกุรอานมันตกอยู่ระหว่างทางเนี่ยต้องวิ่งไปอาบน้ำละหมาดหันมาอีกทีโดนเหยียบหมดแล้ว ทำยังไงดี นะไอ้กรณีไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่หนังสือฟิกฮุลอิสลามได้อธิบาย วันนี้จากลาเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาตีฟตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม